สวัสดีค่ะ พี่น้องขามื้อนี้มาพัทยาทั้งทีนิลุยต้องพาครอบครัวมากินอาหารทะเลนะคะมื้อนี้บ่ได้มาแค่ครอบครัวนิลุยครอบครัวแพรวพราวโตเกียวกับมาจ้าป้าแจ๋วกับมาเด้อจ้า
ล่าสุดนะคะตอนนี้นะคะพ่อโตเกียวมาถึงแล้วนะคะน้องเกียวเกียวเอาเกียวก็มาแล้วโตเกียวมาแล้วค่ะ
มื้อนี้เฮาพาครอบครัวมากินข้าวริมทะเลจ้าก่อนขึ้นบ้านใหม่
ลาก้านครับผม
พรุ่งนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ทีมงานครอบครัวมากันเยอะมากอบอุ่นมากนะคะ กินอาหารอร่อยๆนิลุยจัดให้จ้าแต่ว่ามื้อนี้นี่อ่าเพื่อนสาวแย่งกันจ่ายขอบคุณเจ้าภาพแพรวพราวนะจ๊ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะมื้อนี้พี่น้องคะถือโอกาสได้มาคุณอ่ามาพัทยาครับเลยพาคุณแม่มา มายางมังมาพาคุณแม่คุณพ่อมากินอาหารแซ่บๆนะคะ พี่น้องคะป้าแจ๋วกนัดกันมานี่ว่าว่า
มาเลยแพงนี้ลุย
เลี้ยงเองแพรผ้าวานอันส่งบินมาเด้อก็เลยว่าบ่ยากดอกอย่ามาแต่งมาสั่นแพรผ้าว่าเที่ยงกันใจละล่าสุดไปกันเลยจ้า เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารอร่อยอร่อยจ้า มื้อนี้ขอสิทธิ์พากย์เสียงเอาก่อนเด้อพี่น้องขาเพราะว่าร้านเพิ่นเปิดเพลงมีลิขสิทธิ์จ้า มื้อนี้ก็มากันเลยจ้าพ่อการก็มานะคะ วันนี้พ่อการมีความสุขมากนะคะ ได้มากับพ่ออึ่งนะคะแล้วเรานะคะก็จะพาครอบครัวไปกินอาหารที่อร่อยอร่อยกันจ้า มาทั้งที่ฮอดพัทยาทั้งที่นะจ๊ะฮอดทะเลทั้งที่ต้องได้กินอาหารทะเลจ้ามื้อนี้นิลุยจัดให้คุณแม่ต้อมมีความสุขมากๆเลยนะจ๊ะ เดินกอดลูกไปเลยจ้าพอมาฮอดแล้ว พนักงานตกใจจ้า ทำไมมาเยอะจังสั่งต่อโต๊ะสามโต๊ะพี่น้องคะรถนิลุยกับสิบกว่าคนแล้วนะคะ แล้วก็จะมีรถของป้าแจ๋วอีกด้วยนะคะ รถป้าแจ๋วสองคันกับประมาณแปดเก้าคนพี่น้อง ก็เลยได้ต่อโต๊ะสามโต๊ะจ้า ป้าแจ๋วบอกว่านิลุยสั่งอาหารถ่าเลยเด้อ สั่งอะไรสั่งมาเผื่อเลยนะจ๊ะนิลุยจัดให้จ้าอยากบอกเลยว่าบรรยากาศอยู่นี่ดีแฮงพี่น้องค่ะเนาะ กินข้าวริมทะเลบรรยากาศก็ต้องดีเป็นธรรมดาเนาะจ้าเนาะ พอมาฮอดแล้วก็เริ่มสั่งอาหารกันเลยจ้า อาหารมีเมนูหลายอย่าง เด็กๆตื่นเต้นมากค่ะว่าจะได้กินอะไรบ้าง เบิ่งแต่ว่ามีความสุขบ่มีความสุข เบิ่งหน้าแม่ต้อมโลดจ้า ยิ้มเป้ยเป้ยคุณแม่ขามีความสุขหลายค่ะลูกได้พามาเที่ยวนะคะ พอสั่งอาหารรอแล้ว โตเกียวน้อยก็มาฮอดแล้วจ้า พี่น้องลูกชายหล่า มาถึงก็ให้คุณตาการอุ้มเลยนะจ๊ะ ป้าแจ๋วก็มาถึงแล้วนะคะ โตเกียวน้อยน่ารักมาก ลูกมักทะเลแฮงพี่น้องขา นางเป็นคนที่แบบว่า อ่า ไม่ชอบอากาศร้อน พอมาถึงทะเล อากาศมันเย็นมันลมแฮงพี่น้อง ลูกชายมักแฮงยิ้มเป้ยเป้ย หรือว่ามีเอื้อยมีอ้ายหลายนำแหละ เบิ่งพี่น้อง ตาตีหมอกกอกลูกชายข้อย น่ารักมากเลยนะคะ คุณตาก้านกับน้องโตเกียวจ้า
ล่าสุดนะคะตอนนี้นะคะครอบครัวป้าแจ๋วนะคะมาถึงแล้วนะคะ น้องเกียวเกียวเอาเกียวก็มาแล้วเกียวเกียวมาแล้วครับอยู่กับตาก้านครับผม น้องโตเกียวอยู่กับตาก้านครับผม
โอ้ยหม่อน
โอ้โห
ห่วย
ตอนนี้กับข้าวก็มาถึงแล้วนะคะ
คนหลาย
อืม
ฮะยายแอลไปใส่
เออเห็นป่าละบาดเห็นป่าละบาดเห็นแล้วเห็นมองไปแล้วฮือฮือโลดเออเห็นคนหูจักแล้วบานอยากไปแล้ว
เพิ่นบ่ลึงหน้า
จากลาแล้วนะจ๊ะครับเอ้ยก็ว่าไปหยอกน้องสนุกไปนั่งขางเรือไปหยอกน้องไปไปหยอกน้องเกียวเกียวไปแล้วแล้วฮะเป็นอย่างที่บอกกล่าวเป็นอย่างที่บอกกล่าว
โอ้โหข้าวผัดค่ะ มาเอาจานมาค่ะ จะตักข้าวผัดค่ะ
อาหารแต่ละอย่างถูกใจทุกคนหลายพี่น้อง นิลุยกะสั่งเมนูที่เฮามัก เริ่มต้นว่าใครชอบกินอะไรเราก็ถามก่อน ทุกคนบอกว่าสั่งเลยจ้า ให้นิลุยเป็นคนสั่งเลย อยากกินหยังสั่งมาเลย นิลุยก็จัดมาเลยจ้า อย่างแรกสั่งสิ่งที่เจ้าของมัก คิดว่าเจ้าของกินแล้วแซ่บ คนอื่นก็ต้องแซ่บ เป็นไปตามคาดพี่น้องขาสั่งมาแล้วคนอื่นก็บอกว่าเมนูอาหารวันนี้อร่อยมาก หรือว่าร้านเขาทำอร่อยกันเนาะ <laughs> ร้านเขาเฮ็ดแซ่บพี่น้องมันก็เลยแซ่บนะจ๊ะ แต่ละคนกินแซ่บหลายพี่น้องขา อาหารเมนูมาหลายๆ จัดไปทุกคนมีความสุขมาก เฮาเห็นพ่อแม่มีความสุข เห็นครอบครัวมีความสุขก็ดีใจพี่น้องขา เพราะว่ามื้อนี้อาหารถูกปากหลายคนบรรยากาศก็ดีนะคะ นานๆได้มาเที่ยวทีมื้อนี้ถือโอกาสมาขึ้นบ้านใหม่แพรวพราวนะคะ แม่ๆพ่อๆทีมงานลูกหลานพี่น้องญาติทั้งหลายก็มาขึ้นบ้านแพรวพราวนะคะ มื้อนี้นิลุยว่าสิจ่ายค่าอาหารเอง แพรวพราวบอกว่าอย่ามาแต่งว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยได้เถียงกันกับเพื่อนสาว ตกลงกันว่าเพื่อนสาวจะเป็นคนจ่าย เพราะว่าแพรวพราวบอกว่าเพิ่นมาขึ้นบ้านฉัน ฉันจะเป็นคนจ่าย ก็เลยว่าโอเคเด้อจ้าแพรวพราว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาอ่าเลี้ยงอาหารครอบครัวนะคะ แล้วจากนี้แล้วมื้ออื่นก็จะเป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของบ้านแพรวพราว เรียนเชิญพี่น้องเด้อจ้าเด้อ มาขึ้นบ้านใหม่นำกันเด้อจ้า เริ่มพิธีประมาณเจ็ดโมงเด้อจ้าพี่น้องขา ทุกคนก็กินข้าวกินอาหารอย่างมีความสุขเลยนะคะ